นี้ท่านเก่งในเรื่องของงานวิชาการนะครับงานเขียนบทความงานวิจัยต่างๆนะครับท่านจะเก่งในด้านนี้นะครับแล้วก็ในช่วงกิจกรรมสองวันที่ผ่านมาท่านก็เป็นตัวแทนสาขาพุทธนะครับเอาสำรับอาหารทั้งน้ำดื่มอะไรต่างๆนะครับเอาทั้งไก่ใต้น้ำนะมาเลี้ยงมาถวายพวกท่านทั้งหลายนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ท่านพระอาจารย์พระมหาชลพัฒน์ ชลพัทโท นะครับอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับท่านท่านนี้รัฐศาสตร์นะครับท่านนี้นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้แล้วก็ ร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆนิสิตใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ สองวันที่ผ่านมานะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่านพระอาจารย์พระมหาเอกราชวิสุทธิวิริโยนะครับอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับท่านนี้นะครับ ก็ ทำกิจกรรมร่วมกับเรามาทั้งสองวันเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ปรีชาบุญทวีอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับท่านนี้ก็จะเก่งในเรื่องของงานวิชาการนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับภาระการสอนต่างๆนะครับได้เจอกับท่านแน่นอนนะครับในสายรัฐศาสตร์ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่าน อาจารย์ณัฐกรคำบุญนะครับอาจารย์สาขาวิชารัฐศาสตร์นี่ก็ว่าที่ด็อกเตอร์นะครับจากสารคามนะครับเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมด้วย ต่อมานะครับก็จะเป็น ท่านอาจารย์ศศิธรล่องเลิศนะครับอาจารย์สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษนะครับเป็นอาจารย์ผู้หญิงคนเดียวนะครับในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมแล้วก็สวยที่สุดในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับต่อมานะครับ ท่านอาจารย์ ยูเกรสสักยะนะครับอาจารย์สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษนะครับ ท่าน เดินไปถ่ายภาพนะครับที่เป็นช่างภาพนะท่านเป็นอาจารย์จากประเทศเนปาลนะครับท่านเก่งในเรื่องของภาษานะครับต่อมานะครับก็จะเป็น ในส่วนของสาขาวิชาสังคมศึกษานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลิขสิทธิ์สิงห์มอยประธานหลักสูตรสาขาวิชาสังคมศึกษา นะครับ ท่านต่อมานะครับก็จะเป็นท่าน พระอาจารย์วิรพันธ์ติขปัญโยนะครับอาจารย์สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับท่านจะเก่งในเรื่องของงานอบรมนะครับแล้วก็เข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของท่านอาจารย์ประภากรสายบัวนะครับอาจารย์สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับท่านนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นท่านอาจารย์มาวินโพแก้วนะครับอาจารย์สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับ ครับตัวเล็กนะครับท่านจะเก่งในเรื่องของงานประกันคุณภาพการศึกษานะครับเกี่ยวกับหลักสูตรนะครับท่านอาจารย์มาวินนะครับแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมร่วมกับทีมงานนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของท่านอาจารย์ดรนรินทร์พลครูนะครับอาจารย์สาขาวิชาสังคมศึกษานะครับท่านจะเก่งในเรื่องของ เอ ไอ นะครับหน้าเฟซของท่านนี้จะอัปเดตตลอดนะครับรูปร่างแล้วก็ท่าเต้นนะครับทุกอย่างล้วนแล้วมาจาก เอ ไอ ทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ตัวจริงของท่านนะครับต่อมานะครับ ต่อมานะครับท่านพระอธิการวิรัตโอภาโสนะครับเจ้าหน้าที่นักวิชาการศึกษานะครับฝ่ายกิจการนิสิตนะครับอยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับหรือที่รู้จักกันดีในนามของหลวงพี่หนุ่มนะครับนี่จะดูแลในเรื่องของกิจกรรมต่างๆแล้วก็ระเบียบวินัยต่างๆของทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยสงฆ์นครพนมแห่งนี้ ต่อมานะครับก็จะเป็น นายผุดผ่องการปานะครับเจ้าหน้าที่นักวิชาการในการศึกษานะครับแล้วก็ควบดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่นะครับดูแลความเรียบร้อยต่างๆในอาคารเรียนวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับ ขาดตกบกพร่องอะไรเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์หรือเกี่ยวกับอาคารนะครับก็ปรึกษาทางท่านทางพี่ผุดผ่องนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นนางสาวจิราพรเวรุวนารักษ์นะครับเจ้าหน้าที่สารบัญนะครับหันไปทางนู้นนะครับ บรรณารักษ์นะครับเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์สาวหล่อของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับนี่จะดูแลเกี่ยวกับบรรณารักษ์ห้องสมุดทุกอย่างนะครับการยืมการคืนหนังสืออะไรต่างๆเดี๋ยวช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวทางพี่ จิรพรจะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการใช้ห้องสมุดต่างๆนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ บัญชีนะครับก็คือนางสาวสุดใจมนานะครับอยู่ฝั่งขวามือของทุกท่านนะครับพี่ตัวเล็กๆนะครับเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีดูแลเกี่ยวกับบัญชีของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคนที่ น้องๆทุกคนนะครับจะต้องได้เจอนะครับแล้วก็จะต้องได้ มี connection ด้วยตลอดทุกภาคการศึกษาก็คือ นางสาวพัชรพรมูลโคตรนะครับเจ้าหน้าที่นักวิชาการการเงินและบัญชีนะครับดูแลเกี่ยวกับการเงินนะครับทุกท่านจะจ่ายเงินค่าเทอมนะครับค่าเทอมค่าอะไรต่างๆต้องจ่ายกับน้องกับพี่จ้อยนะครับพี่จ้อยหรือว่าพี่ พัชรพรนะฮะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ งานพัสดุนะครับก็คือนางสาวทิพากรสินดุล นะเจ้าหน้าที่นักวิชาการพัสดุดูแลเกี่ยวกับพัสดุต่างๆของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมการจัดการเรียนการสอนหรือว่าครูบาอาจารย์ให้มาติดต่อพัสดุขอนู่นนี่นั่นนะครับนะให้ทุกท่านมาที่สำนักงานชั้นสามแล้วถามหาพี่ แตงโม นะครับเดี๋ยวพี่แตงโมจัดให้นะครับอยากได้อะไรให้มาหาพี่แตงโมเลย ต่อมานะครับเกี่ยวกับงานสารบัญนะครับก็คือนางสาวสุกัญญาเดือนขาวเจ้าหน้าที่นักจัดการงานทั่วไปนะครับงานธุรการเกี่ยวกับหนังสือเข้าหนังสือออกนะครับเกี่ยวกับหนังสือต่างๆของวิทยาลัยจะเป็นพี่ มัดนะครับพี่มัดไหมหรือว่าพี่สุกัญญาเราต้องการหนังสือรับรองหรือว่าหนังสือเกี่ยวกับ ตัวนิสิตเองนะครับก็ติดต่อพี่มัดไหมที่ชั้นสามนะครับหน้าห้องผู้อำนวยการหรือไม่ก็มาถามที่ห้องการเงินบัญชีก็ได้นะครับเดี๋ยวห้องการเงินบัญชีจะแนะนำให้ว่าไปเจอที่เขาได้ที่ไหน ต่อมานะครับก็จะเป็น สุดหล่อนะครับรูปหล่อที่สุดในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับก็คือนายชัดชัยบุญสุขเจ้าหน้าที่นักจัดการงานทั่วไปอยู่ไหนครับออยู่ฝั่งทางนี้นะครับซ้ายมือนะครับเราจะเห็นกิจกรรมสองวันนี้จะเห็นที่เขาอำนวยความสะดวกให้เราตลอดนะครับท่านจะเป็นผู้ช่วยในส่วนของ งานสารบัญงานบรรลักษ์นะครับห้องสมุดแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกับทางท่านอาจารย์มาวินโพแก้วนะครับส่วนนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะครับก็คือนางสาววันทาแก้วหนองสังอยู่ทางขวามือนะครับสำหรับพระนิสิตเราที่เข้ามาเรียนตรงนี้นะครับถ้าท่านบวชเป็นพระแล้วนะครับจบนักธรรมเอกหรือนักธรรมโทนะครับอ่านักธรรมตรีก็ได้นะครับสำเร็จการศึกษานักธรรมตรี นะฮะเป็นพระภิกษุสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะครับกับพี่วันทาได้ท่านจะได้รับค่าตอบแทนหรือว่าเงินนิตยภัตนะครับในโครงการเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตอนนี้ทางโครงการยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับนายธนพัฒน์ศรีรัตน์นะครับนี่ก็จะดูแลเกี่ยวกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมร่วมกับทางท่านอาจารย์มาวินนะครับทางร่วมกับทางพี่ชัดชัยนะครับสำหรับ พี่ธนพัฒน์ศรีรัตน์นะครับต่อไป นะครับ นี้พลขับนะครับเจ้าหน้าที่พนักงานขับรถนะครับก็คือ พี่สรศักดิ์พ่ออาม่า นะครับอยู่ด้านด้านข้างนะครับจะเป็นผู้ดูแลเกี่ยวกับรถแล้วก็พาหนะต่างๆในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับแล้วก็ พระมหาอดิเรกภูริวัฒโนนะครับนี่เป็นนิสิตฝึกงานนะครับเป็นผู้ช่วยของท่าน ปลัดวิรัตโอภาโสนะครับดูแลเกี่ยวกับงานกิจการนิสิตร่วมกับท่านวิรัตโอภาโสนะครับวันนี้มาไหมครับ ไม่ได้มานะครับต่อมานะครับ นางสาวนวรัตน์แสงแก้วศรีนะครับนี่ก็เป็นนิสิตฝึกงานนะครับเป็นนิสิตสาขาวิชารัฐศาสตร์ฝึกงานอยู่ที่ห้องสมุดนะครับร่วมกับทางพี่บรรลักษ์หรือว่าทางพี่จิรพรนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับอยู่ด้านด้านนอกนะครับทำหน้าที่ ลงทะเบียนอยู่ด้านนอก ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ นิสิตฝึกงาน อีกท่านหนึ่งนะครับก็คือนายสมัชชาชุมคำน้อยเป็นนิสิตสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับนี่มาฝึกงานอยู่กับทางผอ.สำนักวิชาการนะครับก็คือท่านอาจารย์พัชรกุลนะครับเป็นผู้ดูแลอยู่นะครับฝึกงานเกี่ยวกับงานวิชาการงานสารบัญแล้วก็งานตำรับตำราต่างๆมาเป็นลูกมือนะครับ เรียนอยู่สาขาวิชารัฐศาสตร์เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับก็จะเป็นช่างเทคนิคนะครับแล้วก็ผู้ รักษาความปลอดภัยในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับเสื้อสีชมพูนะครับก็คือนายใจเพชรคำตลกช่างเทคนิคนะครับซ่อมบำรุงทุกอย่างในวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดก็คือที่ใส่แว่นตาดำนะครับก็คือนายอุพิษระมุตนะครับยามรักษาการนะครับหรือว่าลุงโม่ผู้ดูแลความเรียบร้อยนะครับที่วิทยาลัยสงฆ์นครพนมในยามค่ำคืนทุกวันครับสำหรับบุคลากรของวิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับก็จะมี กลุ่มแม่บ้านนะครับที่ดูแลความสะอาดแล้วก็ดูแลทุกอย่างให้กับเรา